แน่นอนเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมัน Trump ไปกู้เงิน Deutsche Bank ได้อย่างไร ในปัจจุบัน Trump มีหนี้สินกับ Deutsche Bank อยู่ที่ประมาณ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าในปัจจุบันเขามีหนี้สินกับ Deutsche Bank ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาสามารถไปกู้เงินจาก Deutsche Bank ได้อย่างไร และในช่วงที่เขาไปกู้เงินจาก Deutsche Bank เขากู้เงินจากแบงก์ซึ่ง ซี อี โอ มีชื่อว่าโจเซฟ เอคเคอร์แมน โจเซฟ เอคเคอร์แมนภายใต้การบริหารของเขา ถูกกล่าวหาและถูกเอาผิดและถูกสั่งปรับโดยกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา และหน่วยงานกำกับดูแลสถาบันการเงิน เอฟ เอส เอ ของอังกฤษ ว่าสมรู้ร่วมคิดในการฟอกเงินให้กับนายทุนนักธุรกิจและนักการเมือง ในรัสเซีย และก็นี่ก็เป็นประเด็นที่ Bloomberg ก็รายงานว่าธนาคารเองก็ได้รับเอกสารจดหมายอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเรียบร้อยแล้ว ขอข้อมูลว่าหนึ่งเนี่ย Trump ไปกู้เงินตอนนั้นเนี่ยใครเป็นผู้เซ็นค้ำประกัน คนเซ็นค้ำประกันเป็นนายทุนใหญ่จากรัสเซียหรือเปล่า เอาจริงๆในวันนี้เนี่ยคำถามที่มีก็คือว่า Trump ติดหนี้บุญคุณนายทุนใหญ่ นักธุรกิจหรือนักการเมืองในรัสเซียที่มาช่วย เขาเรียกว่า facilitate ทำในสิ่งที่เอื้อต่อการปล่อยสินเชื่อจาก Deutsche Bank ให้กับธุรกิจของโดนัลด์ Trump หรือไม่ มีการขอข้อมูลจากแบงก์ใหญ่แห่งนี้ ถ้าคุณดูรายงานของ Bloomberg ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่มีการพาดหัวว่า Deutsche Bank in a bind over how to modify three hundred million dollar in Trump debt คือณเวลานี้ Deutsche Bank ก็สามารถปฏิเสธ แล้วก็ สามารถส่งจดหมายกลับไปที่คณะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ และก็อ้างว่าลูกค้าจะต้องได้รับการปกปิดข้อมูล ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะมีคำถามต่อไป และคำถามต่อไปที่จะมีก็คือว่า มันมีความสัมพันธ์พิเศษอย่างไรกับ นายทุนของรัสเซียหรือนักการเมืองในรัสเซีย ที่เชื่อมโยงกับ Deutsche Bank ในคดีเรื่องฟอกเงิน ซึ่งเป็นที่ ทราบกันดีในกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ธนาคารกลางสหรัฐ และหน่วยงานกำกับดูแล สถาบันการเงินของอังกฤษ และการเชื่อมโยงนั้นมันเชื่อมโยงมาถึงการที่ Trump ได้กู้เงินจาก Deutsche หรือไม่ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับ ติดตามชมกันได้ทุกๆวัน จะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้